สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ กรมควบคุมโรคได้รับรางวัลองค์กรคนดีจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา วันนี้เราจะไปติดตามกันนะคะ คำว่าองค์กรคนดีมีความเป็นมาอย่างไร และทำไมกรมควบคุมโรคถึงได้รับรางวัลนี้ค่ะ
สำหรับผลการดำเนินงานที่ผ่านมานั้น กรมควบคุมโรคได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม คนดี คนเก่ง คนกล้า และได้ยึดหลักการบริหารงานคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า และโอกาสสู่สังคมเพื่อพัฒนาชาติไทยอย่างยั่งยืน โดยได้จัดกิจกรรมกระบวนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ภายใต้คุณธรรมเป้าหมายพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู งานหอเกียรติยศวุฒิสภา ซึ่งจัดโดยคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม วุฒิสภา โดยมีพิธีมอบรางวัล เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ที่ได้ดำเนินการบริหารงาน โดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า และโอกาสสู่สังคมเพื่อพัฒนาชาติไทยอย่างยั่งยืน ประกอบไปด้วยรางวัล องค์กรเกียรติยศ และองค์กรคนดี โดยรับเกียรติจากนายสุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภา เป็นประธานมอบรางวัล ณ ห้องประชุมสัมมนา บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา กรุงเทพ นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค และนายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรค เข้ารับรางวัล องค์กรคนดี ด้านการส่งเสริม คนดี คนเก่ง คนกล้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้กรมควบคุมโรค ร่วมจัดแสดงผลงานนิทรรศการ เสริมสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า
จะเห็นได้นะคะว่าโครงการกิจกรรมที่กรมควบคุมโรคได้ดำเนินงานผ่านมานั้นนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อจะสร้างวัฒนธรรม องค์กรคุณธรรม พัฒนาศักยภาพบุคลากรให้เป็นคนดี ยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม และมีการตระหนักถึงการเป็นพลเมืองที่ดีค่ะ รวมทั้งมีวัฒนธรรมสุจริตในการปลุกจิตสำนึกในการทำคุณประโยชน์ เพื่อสาธารณะให้แก่สังคมและประเทศชาติรวมถึงการทำกิจกรรมส่งเสริม เพื่อที่จะให้บุคลากรกรมควบคุมโรคได้มีส่วนร่วม และเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกรมควบคุมโรคให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบที่มีความยั่งยืนค่ะ ทั้งนี้นะคะกรมควบคุมโรคค่ะยังได้รับการยกย่องในการเป็นองค์กรต้นแบบแห่งความดี เพื่อสร้างจุดเล็กๆนะคะ ที่มีความหมายและยังเป็นการสร้างคุณค่าให้กับบุคลากรที่ได้ทำงานให้กับกรมควบคุมโรคค่ะโดยมุ่งหวังให้กรมควบคุมโรคเป็นองค์กรต้นแบบที่ทำความดี และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นองค์กรที่มีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ สำหรับนโยบายคนดี คนเก่ง คนกล้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เราไปฟังท่านนายแพทย์ธเรศ กฤษณัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับก็ในโอกาสที่กรมควบคุมโรคนะครับได้รางวัลองค์กร คนดีนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีและก็เป็นเรื่องที่ เกิดจากบุคลากรของ ในองค์กรนะครับของกรมควบคุมโรคทั้งหมดนะครับ ก็มีการทั้งสั่งสมประสบการณ์และก็ เรื่องของการบ่มเพาะนะครับแล้วก็ทำให้คนดี มีคนเก่งมีคนกล้าแล้วก็ช่วยทำงานนะครับ จากเรื่องของการที่เราได้ช่วยดูแลประชาชนนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็รวมพลังกันทำให้องค์กรของเราเป็นองค์กรที่เข้มแข็งนะครับเป็นองค์กรแห่งคนดีเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและก็ ยินดีกับ บุคลากรของเราทั้งทั้งกรมนะครับครับ ในส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ทางกรมมีนโยบายเรื่องของ การที่คนสำราญงานสำเร็จนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ ส่งเสริมให้ เกิดวัฒนธรรมในการทำงานด้วยกันนะครับและก็เกิดเป็นเรื่องของการที่ คนได้รับการดูแล และก็สร้างเรื่องของความดีนะครับเป็นส่วนของการบ่มเพาะการทำงาน ก็เป็นส่วนที่ทำให้รากฐานของกรมควบคุมโรคเข้มแข็งนะครับ ยินดีกับ ทางบุคลากรและก็องค์กรกรมควบคุมโรคด้วยครับ
เราในฐานะที่เป็นบุคลากรในสังกัดกรมควบคุมโรคนะครับ ก็สัญญาว่าจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในนามของเครือข่าย กลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมนะครับของกรมควบคุมโรค
ในส่วนของการทำงานพัฒนาองค์กรส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตามนโยบายของกรมควบคุมโรค รู้สึกมั่นใจ ภาคภูมิใจ ที่ประชาชนผู้รับบริการ จะได้รับบริการที่ดีค่ะ บุคลากรกรมควบคุมโรคที่เป็นคนดี ตรง จริง และซื่อสัตย์ จะส่งเสริมการทำงานให้มีประสิทธิภาพ องค์กรก็มีความปลอดภัย ทั้งตัวบุคลากรเอง เพื่อนร่วมงาน สังคมรอบข้าง รวมถึงประชาชนผู้ได้รับบริการก็จะมีความมั่นใจและก็ปลอดภัยค่ะ
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมขององค์กรค่ะ ซึ่งเราได้ร่วมกับคณะทำงานจริยธรรมของหน่วยงานนะคะ ในการคิดกิจกรรม และก็ส่งเสริมการดำเนินงาน ด้านพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา และกตัญญูให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันเป็นวัฒนธรรมที่ดีขององค์กรค่ะ
กรมควบคุมโรคนะคะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์เสริมสร้างการมีส่วนร่วมและสนับสนุนการดำเนินงานเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริตค่ะร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการขั้นตอนการขับเคลื่อนการดำเนินงานขององค์กรเพื่อให้หน่วยงานอื่นนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานโดยหน่วยงานภายนอกนะคะจะเกิดการรับรู้ถึงเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการต่อต้านการทุจริตของกรมควบคุมโรคในวงกว้างและที่สำคัญคือให้ความสนใจที่จะเข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบที่มีความยั่งยืนค่ะ